ครับ อ้ำว่าไงเอ่ย สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
วันนี้เราอยู่กับใครคะ มีใครเป็นแขกพิเศษของเรา ใครคะ อาเลย
อาลีน
Aladdin ดูที่อยู่ไหน Aladdin เฮ้ยอยู่นี่เอง Aladdin อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงกระป๋อง
นอนนิ่งเชียวดูสิ นี่ นอนนิ่งเชียวนะครับตุ๊กแกนะ Fat Tail Gecko นะครับหรือว่าชื่อเต็มคือ African Fat Tailed Gecko นะครับ ก็เป็น สัตว์เลี้ยง exotic นะครับที่ เลี้ยงง่ายนะครับ เชื่องไม่ดุนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยนอนนิ่งเลยเนี่ยนอนอยู่บนตักนะครับ ของน้องอ้ำนะครับเนี่ยอ้ำนะครับ เด็กอายุ8ขวบ เด็กผู้หญิงนะครับ ดูสิกับตุ๊กแก ไม่น่าเชื่อนะว่าจะอยู่ด้วยกันได้นะครับ นี่ โอ้โห สุดยอดเลยครับ เขาเป็นเพื่อนที่ดีของเรานะครับ เพื่อนที่ดีของเด็ก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่เขาไม่
มันโดนปาก
เป็นไรอยู่นี่ก็ได้ เนี่ยเวลาเขาแบบรู้สึกปลอดภัยรู้สึก ดีเขาก็จะอยู่นิ่งนะเนี่ยเวลาเราจับเขาด้วยความนุ่มนวล ทะนุถนอม อย่างเงี้ยเขาก็ จะไม่กลัว จะนิ่งๆนะครับ แต่กับผมว่าผมจับทีไรชอบดิ้นทุกทีเลย หรือว่ามือผมอุ่นหรือว่า มือผมเกร็งไปหรือว่าผมจับแล้วผมเคลื่อนที่เร็วไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ดูหลับตาดินี่หลับตา หลับตาแล้วเขาหลับแล้ว
เขาจะหลับอ่ะ
หรือว่าเขาแสบตาเพราะแสงนะ อาจจะเป็นที่แสงก็ได้แสงอาจจะแบบ นี่แล้วพอผมเอาไปบังแสงไว้ เขาก็ลืมตานะ คือเขาเป็นสัตว์หากินกลางคืนนะครับ เขาอาจจะแยกแยะกลางวันกลางคืนไม่ออกนะ เพราะว่าอยู่ในบ้านน่ะ แสงนีออนมันสว่างไงเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นเวลากลางวันอะไรเงี้ย กลางวันเขาก็จะนอนนะ ถ้ากลางคืนมืดๆเนี่ยเขาจะคึกคักเป็นพิเศษนะ เมื่อกี้เขาหลับตา
เขามองกล้องแล้ว
นี่ น่ารักไหมนี่ดูดิเนี่ยเขาแลบลิ้นออกมาเพื่อแบบว่าสำรวจนะครับ นี่น่ารักมากเลยดูดิ ขึ้นมาไหวไหมเนี่ยเขาแลบลิ้นออกมาเพื่อสำรวจนะครับ สภาพแวดล้อม นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เป็นประสาทสัมผัสหนึ่งของเขานะครับ ผมมองไปผมคิดว่ามันคล้ายจระเข้นะ คือปากมันไม่ยาวเหมือนจระเข้แต่ว่าหางมันอะไรเงี้ยเวลาเดินอ่ะ คล้ายจระเข้เลย เนี่ยเขาเอาคางมาเกยขาน้องอ้ำนะ แล้วก็อยู่นิ่งๆดูนี่ ดูลักษณะปากเขาจะเหมือนกับเขายิ้มอยู่นะครับ บางคนก็อาจจะเรียกว่าเป็น smiling gecko นะ ใช่ไหมผมอาจจะพูดผิดกันนะ ผมอาจจะพูดผิด ผมเรียกเองแล้วกันว่าเป็น smiling gecko นะ ผมเรียกเอง ไม่แน่ใจในข้อมูล เห็นไหมตอนนี้เขาอยู่นิ่งกว่าเจ้าจัสมินนะจัสมินอเลิร์เป็นยังเด็กอยู่จัสมินมันอายุแค่ประมาณ7เดือน แต่ Aladdin เขา
เดี๋ยวอยู่นิ่งเลย
ขวบ2เดือนละ นี่อยู่หลับตาแล้วนี่หลับตา หรือเขาจะชอบน้องอ้ำก็ได้อยากจะแบบว่า
มืดมืด
ถ้าอยากอยู่กับอ้ำแบบอบอุ่นไง
เลย
อยู่อ้ำแล้วอบอุ่นแล้วก็แบบว่าเนี่ยดูดิมันก็ ผ้ามันแบบว่าคอยคุ้มโอบตัวเขาทั้งตัวเขาก็รู้สึกปลอดภัยอะไรเงี้ยนะ นี่ดิหลับเลยแล้วถ้าเขาหลับตรงนี้นะอ้ำนั่งอยู่ทั้งคืนได้ปะไหวไหม
ไม่ไหว
อ้ำนั่งอยู่ทั้งคืนได้ไหมครับพอเขาหลับแล้วอะถ้าอ้ำลุกขึ้นไปเขาตื่นนะทำไงดีอะ <laughs> พูดเล่น <laughs> พ่อพูดเล่นนะครับเดี๋ยว ก็ให้เขาอยู่สักพักจริงๆเราตั้งใจเอาเขาออกมาเดินเล่นนะไม่ตั้งใจเอาให้เขามาหลับนะเขาออกกำลังกายเขาเดินย่อยอาหารเมื่อวานนี้เขากิน แบบ สดิ้งอ่ะ10ตัวเลยนะครับ แล้ว ก็กินไม่หยุดเลยถ้าผมป้อนไปก็กินเรื่อยๆแต่ว่าผมกลัวเขาจะท้องอืด
ดูดิมอง กล้องเลย
อาหารไม่ย่อยอย่างนี้ผมก็เลยหยุดแค่10ตัวพอนะ แต่ว่าก็เจอ10ตัวไปเมื่อวานนี้ก็คงต้องทิ้งระยะให้เขาย่อยเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวไง อากาศมันหนาวสัตว์เลื้อยคลานเขาจะ อาจจะใช้เวลาย่อย นานนิดนึงขึ้นอยู่กับสภาวะอากาศนะถ้าหน้าร้อนก็จะย่อยเร็ว หน้าหนาวก็ย่อยช้านะครับก็อาจจะทิ้งช่วง 3-4 วันแล้วค่อยกินคือไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบเขา อดได้หลายวันอยู่ คือถ้าเรารีบอัดเข้าไปเนี่ยบางทีเขาอาจจะ ไม่กินหรืออะไรเงี้ย มันจะเสียของหรือแม่บางทีเขา
เดินแล้วเดินแล้ว
อาจจะ กินมากเกินไปอะไรเงี้ยอ้วนมากเกินไปก็ไม่ดีนะ
มันก็นี่ เมื่อไหร่จะเดิน
เอาเมื่อยยังคะเดี๋ยวพออุ้มออกมา
ยังไม่เมื่อยเลย
เมื่อยก็ปล่อยไว้ก่อนนะ เขาสบายแล้วเนี่ยดูดิ
สบายมาก
วัตถุประสงค์ของเราวันนี้คือให้เขามาเดินเล่นนะให้เขาออกกำลังกายดูผมว่านอนแบบนี้ไปจนจบแล้วเดี๋ยวก็เอาเข้ากล่องไปนอนข้างบนต่อเหมือนเดิม เดี๋ยวก็อ้วนเลยไม่ออกกำลังกายบ้างนะ ไม่เดินบ้าง เขาสบายเขาแหละไม่เป็นไรปล่อยนานๆทีครับปล่อยให้เขานั่งให้นอนอย่างนี้บ้าง นานๆทีนะ
มันก็ คุ้มเลย
พรุ่งนี้ไม่ยอมนะพรุ่งนี้ต้องเดินนะพรุ่งนี้ไม่ยอม วันนี้ให้1วันนะ
ดูดิแล้วมันก็มองกล้องด้วย
ไหน อันนี้ก็คือเป็น morph white out นะครับ H Oreo Zulu นะครับ อายุ14เดือนนะหรือว่า1ปี2เดือนนะครับ
มันขึ้นมาแล้ว
เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะ เป็นพ่อพันธุ์ได้ละ ผสมพันธุ์ได้ละแต่ว่ายังไม่มี แต่ว่าเจ้าจัสมินยังเด็กเกินไปเนี่ย7เดือนยังไม่ได้ต้องรออย่างน้อยจัสมินสักขวบหนึ่ง หรือไม่ก็ขวบครึ่งเนี้ยก็ ช่วงผสมพันธุ์เขาจะอยู่ช่วงพฤศจิกาถึงกุมภานะเป็นช่วงฤดูหนาวอะไรเงี้ยเหมือนหมาเลย <laughs> ช่วงฤดูหนาวทีนี้ฤดูหนาวนี้อาจจะไม่ทันแล้ว ก็อาจจะต้องรอฤดูหนาวหน้าพฤศจิกาปีหน้าจัสมินก็อายุประมาณขวบ ครึ่งพอดีนะ ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ อายุของการเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผมเคยศึกษามาเขาก็ว่าบอกว่าอยู่ ประมาณ1ปีถึง5ปีอะไรเงี้ย ถ้าเกิน5ปีก็จะแก่ไปอะไรเงี้ย ก็เจ้า เจ้า Aladdin ก็ปีหน้าก็2 ขวบอะไรเงี้ย2 ปี ก็ยังผสมพันธุ์ได้เป็นพ่อพันธุ์ได้อยู่นะ
น่าชอบเลย
แต่การที่เขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ย มันจะทำให้เขาโทรมนะครับโทรม คือถ้าไม่จำเป็นก็อย่าให้เขาเป็นบ่อยอะไรเงี้ย นะครับทำให้ร่างกายเขาโทรมได้นะครับ ก็ปีหน้าผมอาจจะลองให้เขาผสมสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย นะครับ นี่จะเดินเข้าไปข้างในแล้วออกมา
จะเดินเข้าไปแล้ว มีอะไรมั่งอ่าน อะไรมั่ง
อย่ามากลางบ้านสิกลางบ้านมากลางบ้านมานี่เฮ้ยซนแล้วซนแล้วเดี๋ยวผมจับมือถือ
เริ่มเสร็จแล้ว
ด้วยแล้วก็จับเขาด้วยมันไม่ถนัดนะ เดินเยอะๆเดินเยอะๆจะได้แข็งแรง
เดินจะได้แข็งแรง
เดี๋ยวทำเป็นอุโมงค์ให้มุดท่อดิ
มุดเลยมุดมันมุดไม่ได้
มุดถ้ำดิ เนี่ยมุดเฮ้ยกิ้งกิ้ง
เฮ้ยกิ้งเลย
อุ้ยกิ้งไปเลย
อย่าครับผม
เป็นถ้ำเลย อ้าวเขานึกว่าอยู่ในถ้ำเขาหยุดนิ่งแล้ว ถอย
ก็ถอยหลังมาทำไมอ่ะ
หลังมา
ถอยมา
เขาว่าอย่ามาขวางอย่ามาขวางเนี่ยเหมือนจระเข้เลยนะเวลาเดินดูดิ
มาเร็วขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วมาขึ้น ตักเลย ไปไหน
ไปไหนอ่ะ
ไปมุดตรงนั้นบันไดหรือเปล่า
เนี่ย ใส่เล็งใต้บันไดแล้ว
ไปบันไดแน่เลย
ออกมาออกมาออกมา
ออกมายาวยาวยาวมามา
ให้เขากลับมานี่
มา
เดินไป ไม่ยอมไม่ยอมจะกลับไปอีก
ยังไงมันก็ถอยหลังอ่ะ
ไม่ยอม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 
ว่าแล้ว นี
มานี่มานี่มาเดินมาอยู่กลางบ้านเอ้นี่โซนแล้ว
่ เริ่มสุดละ
มาอยู่กลางบ้านอยู่กลางบ้านเดินกลางบ้าน
เริ่มสุดละ ยังมุดถ้ำนะ ยังมุดถ้ำงูก็ไม่เคย
อยู่ที่บ้านก็มีซอกมีหลืบเยอะนะ เดินนิดหน่อยก็เจอซอกหลืบแล้วเดี๋ยว
มาเลย
งั้นปล่อยเขาก่อนเดี๋ยวให้เขาเดินไปถึงใกล้ๆบันไดเดี๋ยวพ่อไปจับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ได้เดินสักที
แกล้งตัว
เดี๋ยวเดินไปถึงเส้นนั้นก่อนพ่อมองเล็งเส้นถ้าเส้นนั้นแหละ เดี๋ยวเขาชาร์จเลยเดี๋ยวเขาชาร์จเลยเดี๋ยวพ่อเขาชาร์จเอง
ถึงเส้นเนี่ย ไปนะ
แล้วถ้าเขาอยู่ในกล่องนะครับเขาก็จะอยู่อุดอู้อยู่แต่ในถ้ำทั้งวันนะครับ ก็ไม่เป็นผลดีนะอย่างน้อย ใกล้แล้วเข้าชาร์จเดี๋ยววิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปข้างในนี่จับไม่ได้อีกแต่ว่าไม่มีหรอก
เริ่มช้า
ไม่มีหรอก ดูเขายกขาขึ้นมาดู มานี่มานี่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 เร็วเลยนะมานี่ นี่จับไม่ได้ไม่ค่อยถนัด มาเดินมากันกลับมา อย่าหันหลังกลับไปอีกนะ
ลองมุดข้ามมันไหม ลองมุดดู มันจะไปทางนู้นน่ะเนี่ยมันจะไปหยิบของที่ตู้เย็น
กินแมงสาบเหรอ
ไม่ได้ดิ
ไหนอันนี้เป็นอะไร
ไหนไม่เห็นเลยเนี่ย มันเห็นแล้วปะเนี่ย
อ๋อมันเป็นหลืบๆมันจะเข้าไปแอบซ่อน ออกมาออกมา <laughs> อ้ามจับได้แต่ว่าอย่าจับหางนะครับหางเขาขาดได้นะเขาก็เหมือนจิ้งจกกันแหละสลัดหางทีนี้ถ้าหางเขาขาดแล้วอ่ะงอกออกมาอีกมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ
ทำไม
ไป
มันจะยาวขึ้นเหรอ <laughs> ไม่ใช่นี่
ไม่มันจะอ้วนๆกลมๆขี้เหร่
เป็น เมื่อกี้พ่ออุ้มไปตรงนี้มันชนอ่ะ
เฮ้ย 2 ทุ่มแล้วได้เวลาแล้วจริงเราต้อง
เร็วเร็ว
ได้เวลาละแปรงฟันแล้วนะ
เร็ว
ไม่ใช่แปรงฟันตุ๊กแกนะแปรงฟันเด็ก <laughs> แปรงฟันแล้วก็เข้านอนนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์ต้องไปทำงานไปโรงเรียนนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็คงต้องลากันแค่นี้
โอเค อุ้มเลย
ก็วันนี้ก็ถือว่าเดินได้โอเคละพอละพอใจละ ไป เดี๋ยวเราเอากล่องมารับเขาดีกว่า
ได้ เอากล่องมาเลย
เอากล่องมารับเขา
หาหนูอุ้มเอง
พี่พ่อไปเปลี่ยนน้ำยัง เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวไปเปลี่ยนน้ำก่อนนะ โอเคงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอาลงกล่องแล้วค่อย bye bye เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคเราก็จับเจ้า
น้องเม็ดน้อง
Aladdin ลงกล่องแล้วนะครับลงบ้านแล้วแต่กว่าจะจับได้นะหัวดิ้นนะสะดิดสะดิ้งมากเลยไม่ยอมเข้ากล่องนะครับ อย่าอยู่ข้างนอกไม่ยอมให้อุ้มไม่ยอมให้เข้ากล่องนะ ต้องอุ้มตั้งนานสองนานนะครับกว่าจะยอมนะครับ เขาจะเจ็บไหมนะเดี๋ยวเอาลงข้างล่างดีกว่ากลัวเขาเจ็บนะ อยู่บนพื้นเลโก้ไม่รู้เขาจะเจ็บหรือเปล่านะเดี๋ยวให้เขาลงล่าง เข้าบ้านไป แล้วก็เปลี่ยนน้ำให้เขาทุกวันนะครับแต่ว่าไอ้แผ่นรองวัสดุรองพื้นอาจจะ สัก 2-3 วันให้เปลี่ยนทีนึงก็ได้นะแต่ว่าถ้าเขาอื้อออกมาหรือฉี่ต้องรีบเปลี่ยนทันทีนะครับ โอเคมาดูเขาเข้าบ้านมาส่งเขาเข้าบ้านกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะ bye bye กันนะ นี่ผมเอาเลโก้ของลูกมาต่อเป็นบ้านนะ ไม่ต้องซื้อนะประหยัดตังค์นี่เขาเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะเข้าไปเลย bye bye Akaram 15ก็สวัสดีก่อนนะครับโผล่หางมาทำไมเนี่ยเข้าไป <laughs> โอเค bye bye ครับ